ให้กำลังใจปุ๋ยค่ะ ล่าสุดนี้หลับปุ๋ยพิมรตาได้เผยคลิปปวดท้อง เตรียมคลอดกลางงานแต่งเลยค่ะ ต้องบอกว่าใกล้จะเจอกันเต็มทีท้องโตใกล้คลอดเข้าแล้วล่ะค่ะสำหรับอดีตดาราสาว หลับปุ๋ยพิมรตาที่ตอนนี้กำลังตั้งครรภ์ลูกคนที่สองและมีกำหนดคลอดในอีกไม่กี่วันนี้ค่ะ ล่าสุดเผยคลิปปวดท้องกลางงานแต่งไปเลยค่ะ พร้อมยังบอกด้วยว่าตอนนี้อายุครรภ์สามสิบสองสัปดาห์แล้วท้องเนี่ยมาครบเลยนะ แพ้ท้องเลือดออกภาวะคลอดก่อนกำหนด โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเธอได้ไปร่วมงานแต่งน้องชายสามี ขณะที่อุ้มท้องแปดเดือน ลูกคนที่สอง ระหว่างนั้นก็เริ่มมีการปวดท้องมากขึ้น ถึงขั้นทนไม่ไหว สามีจึงรีบพาเข้าไปโรงพยาบาลด่วน และล่าสุดเองเนี่ย ทางทีมงานก็ยังคงต้องรอลุ้นกันด้วยแล้วค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับคุณแม่ด้วยค่ะ